ที่วิกหมอชิดนะครับ ส่วนน้ำเงินนะครับพันพยัคฆ์โปรมวยไทยหัวหินครับอายุ สิบห้า ปีครับจากประจวบคีรีขันธ์ครับชกมา สามสิบสาม ครั้งชนะ สามสิบ แพ้ สาม ครั้งนะครับผลงานล่าสุดของเขาก็ แพ้คะแนนมงคลเพชร สอมงคลนะครับที่ลุมพินี นะติดตามครับคู่นี้ครับ
พิกัดน้ำหนักของมวยคู่นี้คือหนึ่งร้อยสิบ ร้อยสิบ
สิบเจ็ดครับพี่แก่ครับอืม
สิบเจ็ดปอนด์ บุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับวัยสิบแปดปีเกงสีแดงจากเมืองกาฬสินธุ์ครับเมืองน้ำดำ น้ำเงินพันพยัคฆ์โปรหัวหินมวยไทย ย่างสิบหกปีครับสิบห้าย่างสิบหก จากจังหวัดประจวบคีรีคีรีขันธ์ครับเพราะว่าค่ายนี้ก็อยู่ที่
ครับ
หัวหิน
ประจวบครับอืมก็เป็นค่ายมวยน้องใหม่อีกค่ายหนึ่งครับที่มีดาวรุ่งเก่งๆ หลายคนเหมือนกันครับในค่ายนี้ ก็อีกคนหนึ่งก็จะชกด้วยนะครับยอดเหล็กเพชรโปรมวยไทยหัวหินครับซึ่งจะโยกไปชกเป็นคู่สุดท้ายนะครับคู่ที่เก้านะครับก็เรียนแจ้งให้แฟนมวยได้รับทราบนะครับ ก็มีการสลับคู่มวยนิดหน่อยนะครับ แฟนมวยอาจจะงงนะครับ ดูคู่นี้ครับบุเรงนองมุมแดงครับพันพยัคฆ์มุมน้ำเงินครับมีรายชื่อขึ้นให้ดูครับข้างล่างครับ
ยกแรกครับ มวยเวท เกือบถึงซูเปอร์แบนตัมเวทครับ แบนตัมเวทคือหนึ่งร้อยสิบแปด
ครับ
ซูเปอร์แบนตัมเวทก็หนึ่งร้อยยี่สิบสอง
อืม
ฟลายเวทคือหนึ่งร้อยสิบสอง ซูเปอร์ฟลายเวทคือหนึ่งร้อยสิบห้า
ครับ
แบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปดครับ เกินแบนตัมเวทไปก็จะเป็นซูเปอร์แบนตัมเวท จากซูเปอร์แบนตัมก็จะเป็นเฟเธอร์เวทครับหนึ่งร้อยยี่สิบหก แต่คู่นี้เป็นคู่อยู่ในเวทแบนตัมเวทครับประมาณหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ เปิดเกมเดินครับบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับ พูดถึงลูกเจ้าพ่อโรงต้มแล้วน้องหนุ่ยครับ
ครับผม
หัวหน้าคณะค่ายมวยก็คือท่าน สมชายภูลสวัสดิ์ ที่เป็นเจ้าของสีเสื้อลูกเจ้าพ่อโรงต้มก็ฝากด้วยครับรวมพลคนสมุย
ครับ
สามทุ่มคืนนี้ครับ
อืม
จัดดีจัดหนักจัดเต็มครับจากสนามมวยเพชรบัญชาเกาะสมุยสุราษฎร์ธานี
ครับก็ปรับเวลาใหม่นะครับจากสองทุ่มครึ่งเป็นสามทุ่มนะครับ
ครับ
ก็ฝากบอกต่อๆกันไปนะครับสามทุ่มถึงห้าทุ่มโดยประมาณนะครับก็คู่เอกหยกเบชชะอวดนะครับหรือว่าหยกพลันชัยจะเจอกับก้องศึกสวนหลวงรถยกนะครับยอดสุริยาตอโยธาเจอเพชรดำพอเจริญแพทย์นะครับ เพชรสังวานสอสมานกาเมนไปด้วยนะครับคืนนี้จะเจอกับดาบดำปตททองทวีนะครับแล้วก็ซาเวียสอเดชพันธ์เจอยอดยุทธสิทธินายกนินท่าขนอมนะครับ อ่ะคืนนี้ที่สมุยครับ
ครับ มาแล้วครับเราอยู่ที่เวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิกับ มวยไทยเกียรติเพชรบวกยูมวยโดยยูสปอร์ตถ่ายทอดสดครับ นี่เป็น คู่ที่สามแล้วล่ะครับ มุมแดงบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มน้ำเงินพันพยัคฆ์โปรหัวหินมวยไทยครับ
ครับ
โปรมวยไทยหัวหิน
อืม
<laughs> อ่านสลับนิดหนึ่งครับ
ครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับก็ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่ครับ เป็นเวทที่กำลังได้รับความนิยมครับ พิมพ์นิยมครับคู่นี้ อ่ะบุเรงนองครับซ้อมอยู่เกียรติเพชรนะครับวันนี้มีเพชรดำเพชรเกียรติเพชร มาเชียร์ด้วยครับ
รุ่นพี่ครับ
อืม
บุเรงนองอายุมากกว่า แกอ่อนกว่ากันก็ประมาณสองปีครับ กางเกงสีแดงนี่รุ่นพี่ครับ พยายามขู่รุ่นน้องครับ ใจสู้หรือเปล่าครับรุ่นน้องวันนี้พันพยัคฆ์ ถอดใจไม่ได้ครับเจอมวยรุ่นพี่ฮะ มวยขวาเจอมวยขวา อยู่ที่หัวใจแล้วครับมวยไทยคุณสมบัติข้อแรกครับ ถ้าหัวใจดีนี่ไปไกลแล้วครับเรื่องอย่างอื่นพัฒนาได้นะคุณหนุ่ย ถ้าใจไม่ดีใจไม่ได้นี่มันก็ไม่ไหวแล้วครับ ต้องมีความอดทนแล้วครับถ้าทรหดต้องได้ จังหวะเตะขวาสกัดเอาไว้ครับซ้ายหน้ายกเลยครับบุเรงนอง นี่ฮะหมัดขวากระแทกเข้าไปครับโดนเหมือนกันแล้วครับทางด้านบุเรงนอง
นะก็ ยังระมัดระวังกันอยู่เลยครับ บุเรงนองก็เหมือนจะมี ลูกขู่ครับ อ่ะเตะขวาครับ พันพยัคฆ์แหมขึ้นสูงเลยนะครับแต่ว่ายังติดบังครับ
เจาะไปเรื่อยๆครับโยกเข้าไปครับบุเรงนองกระแทกหมัดขวาวัดระยะครับ นี่ฮะเจาะซ้ายหน้าขาซ้ายหน้าแล้วต่อยหมัดเติมด้วยแข้งวืดครับต้องถอยฉากออกมาก่อนครับต่อยหมัดสวนกลับคืนเหมือนกันครับ พันพยัคฆ์เริ่มมีโต้เริ่มมีเถียง ได้อาวุธแล้วครับยกนี้ เริ่มมี โมโหเริ่มโกรธแล้วครับพันพยัคฆ์ ต้องไม่ให้เสียชื่อพันพยัคฆ์เขานะเพราะพันพยัคฆ์นี่ระดับยอดมวยไทยนะ
ใช่ครับยอด
พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์
อืมนะยอดมวยสามพศแล้วครับพันพยัคฆ์
ครับ
อ่ะต่อยหมัดครับบุเรงนองไปอีกทีหนึ่งครับ แม่ดูได้ โดนขาครับโอ้โหสะดุ้งเลยครับโดนนับเลยครับ
โอ้
แม
นับแล้วครับต้องนับให้ถึงแปดแล้วครับตามกติกากรรมการยันยงวุฒิกระพันธ์ครับนับถึงแปดให้โอกาสโอ้ยขาซ้ายครับ
่
โอ้เข้าจุดที่มัน อย่างรู้แล้วครับแฟบเลยทีนี้ฮะไปไม่ไหวแน่ครับ จบเพียงแค่ยกที่สองท่านเองครับเป็นอันว่าบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับเป็นฝ่ายชนะ เทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สองพันพยัคฆ์โปรมวยไทยหัวหินไปครับ ลูกเจาะยางครับ ยางแตกแค่ยกสองดูครับว่าเจาะยังไงนี่ครับเริ่มแล้วโอ้สุดลงไปนะครับดอกนี้นับก่อนแล้วครับถูกต้องครับ ต้องนับก่อนอีกทีนี่ฮะโอ้ไม่ไหวแล้วครับ ถ้าให้ชกอีกหรือว่าลุกขึ้นมาสู้อีกนี่มีโอกาสครับ ขาเสียได้ครับ เบรกเกมเลยครับจบเร็วเลยคู่นี้เพียงแค่ยกสองครับบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับไม่ต้องพึ่งคะแนนครับชนะไปแบบน็อกเอาไปเลย ที เค โอ ครับ